ธังสรณังคัจฉามิ ลูกศิษย์บางคนบอกหลวงปู่แล้วมินี่มันจะใช้อะไรด้าน ถ้าท่านบอกว่าได้108,000ประการเลยอย่างถ้าพูดถึงให้สังเกตดูอย่างนกบางตัวมันจะร้องมิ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 ไอ้นกพวกนี้ที่มันร้องอย่างเงี้ยมันก็จะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง คนก็เหมือนกันจะไปไหนมาไหนก็นึกถึงหลวงปู่หลุยเจ้าขา ขอบารมีหลวงปู่เป็นที่พึ่ง มิจนมิเข้ามิออกมิเป็นไรไปเถอะแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยดี สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปองนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หลุย วัดลาดบัวขาวหรือลาดโยธา ผมจะพูดถึงเรื่องที่มาของตะกรุด หลวงปู่ท่านจะบอกว่าตะกรุดมิ ท่านบอกตะกรุดมิของท่านเนี่ยมาจากในคำของพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ท่านบอกมิตัวเนี้ยคือถ้าพูดถึงคนเราถ้ามาสวดมนต์เจริญภาวนา ก็สามารถทำให้มิตัวเนี้ยมันมีอิทธิฤทธิ์ได้ ตะกรุดมิของหลวงปู่ท่านเนี่ยพุทธานุภาพเนี่ยเหลือขนานับ สุดแต่จะเอาไปใช้ ถ้าได้ติดตัวเอาไว้หลวงปู่ท่านจะบอกว่า คนนั้นถ้าเป็นคนที่อยู่รักษาศีลเจริญภาวนาตะกรุดอันนี้ก็จะมีพลังมาก หมายความว่าไปเกิดเหตุเพศภัยหนักเป็นเบาเบาไม่เกิด พุทธานุภาพของตะกรุดเนี่ยจะเป่าปัดไอ้พวกที่เป็นอัปวมงคลให้หมดไป เช่นอัปปีสีกบาลเสนียดจันไรก็จะไม่เข้าใกล้ตัวเรา ก็ด้วยตะกรุดพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นี่เลยคือตะกรุดมิของหลวงปู่หลุยที่ท่านถ่ายทอดเอาไว้ให้แต่ได้การพุทธาภิเษกปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต้องเอาไปติดตัวและใช้ดูว่าพุทธานุภาพตะกรุดมิของหลวงปู่ท่านไม่ธรรมดา ลองดูนะจ๊ะ ถ้ามีโอกาสก็ไป แต่เนี่ยไอ้ตะกรุดมิเนี่ยอาจจะไปแจกกันวันที่ 9วันที่ 9เนี่ยที่จะถึงเร็วๆเนี่ยกุมภาพันธ์เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ไปแล้วก็หมดเลยนะจ๊ะ ไม่มีเขาจะแจกวันนั้นวันเดียว นี่เป็นอย่างนั้นบอกก่อน คนที่ไม่ได้ไปก็จะพลาดโอกาสวันนั้นรู้สึกว่าพวกลูกศิษย์ของหลวงปู่เขาจะเลี้ยงอาหารนะเขาเลี้ยงอาหารเป็นอาหารโต๊ะจีนไปเถอะดีช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไปทำบุญกันเสร็จแสดงมุทิตาจิต อย่าลืมนะครับวันที่ 9 กุมภาพันธ์เนี่ยไปร่วมกันทำบุญกับหลวงปู่ ร่วมทำบุญเนี่ยคือตะกรุดมิของหลวงปู่นะจ๊ะ มิจนมิเข้ามิออกมิเป็นไร ท่านบอกตะกรุดเนี่ยคือที่มาจากคำพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ลูกศิษย์บางคนบอกหลวงปู่แล้วมินี่มันจะใช้อะไรด้าน ถ้าท่านบอกว่าได้108,000ประการเลยอย่างถ้าพูดถึงให้สังเกตดูอย่างนกบางตัวมันจะร้องมิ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 ไอ้นกพวกนี้ที่มันร้องอย่างเงี้ยมันก็จะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง คนก็เหมือนกันจะไปไหนมาไหนก็นึกถึงหลวงปู่หลุยเจ้าขา ขอบารมีหลวงปู่เป็นที่พึ่ง มิจนมิเข้ามิออกมิเป็นไรไปเถอะแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยดี